อันนี้คือหอยขมป่ะ
หอยโข่งครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวผมพาไปหาอีกวิธีหนึ่งดีกว่า วิธีที่แบบจับปุ๊บได้ปั๊บเลย
ง่ายกว่าป่ะ
ง่ายกว่าพี่
ตลาด
ใช่ฮะ
แล้วเรามานี่ทำไม
เซียนหรั่งพาเดินตลาด
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งอะมันมันขู่ผมนะ
อันนั้นงูเปล่างู
แล้วที่ชูหัวมันนั่นใช่ปลาไหลป่ะ
เล่นอีกแล้วอ่ะนั่นงูเอาอีกแล้ว
เล่นอีกแล้ว
ผมขอดูชนิดมันก่อนนะพี่
ไม่รู้ทิศนะ
แล้วก็เราก็เช็ครูพี่แล้วก็ปัดปัดข้างหน้าเนี่ยให้มันแบบเรียบเรียบ
ปัดหน้า ให้มันเรียบ
แล้วก็อันนี้เราก็จะดึงหญ้ามาปกปกปิดปิดไว้หน่อยพี่
อ๋อ
ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติ
ให้คนไม่เห็นครับพี่
อ๋อเดี๋ยวหาย
วางไว้
เอาลุงมาแล้ว ตรงนี้ไม่ได้ใส่รอบครับลุง
อ๋อ
ไม่รู้
ตอนแรกก็จะไม่รู้อยู่แล้ว
ประมาณนี้ครับพี่ อันนี้ก็เสร็จละ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่เมื่อกี้ผมใส่ไว้ไหนพี่ พี่ลงสองเลยก็ได้นะพี่
อันนี้น้ำไม่ค่อยลึก เวลาที่มีผักตบอะน้ำมันจะแค่หัวเข่า
หัวเข่าอะไรจะพีดหัวอยู่แล้ว
หลังอยู่ไหนไอ้ไปหลังไปไหนแล้ว
จมน้ำอยู่เลย
ไปดึงดึง
หวังปุ๊บมันจะมีโอกาสแบบ ตัวตัวเล็กตัวน้อย
ถ้าปลาพอ
หรือว่ามันจะ
แต่ถ้าปลาไหลนี่หนึ่งในล้านเลย
ยาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมาตอนคืน
ใช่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 พี่
เฮ้ย
ยกเว้นถ้าจากว่ามัน
ไม่มันออกจากรูตอนคืนออกมาหากินตอนคืน
ยกเว้นถ้าจาก
อันนั้นคือปลาปลาไหล
พี่ชู เขามีทำอะไรกันได้บ้างนะ
อเนกประสงค์พี่เหมือนปลาเลยครับ
อ๋อ มีอันนึงอ่ะผมว่าแม่งพิเศษมากที่ผมเคยเห็นนะ
อันไหนพี่
ใส่ปลาไหลไปแล้วแม่งเป็นเป็ดอ่ะ
แล้วมันต้อง
มันต้มเป็ดพี่อ๋ออันนี้ที่นัดกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะพี่
ใช่บอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้เลยว่า
พี่ป๊อปจริงจังว่ะ
อ้าวแล้วมึงจะให้ทำยังไง ก็ตำพริกก็ต้องเต็มที่
คุณคิดว่ามาถ่ายรายการเล่นๆเหรอ
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
เพิ่งตำไม่นี่เสร็จเลย
อ๋อไม่ใช่ครับพี่หมายถึงผลงานครับพี่
อ๋อ sorry นะ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
หั่นค่ะ เขาบอกหั่นเฉียง
หั่นเฉียง
เฉียง
ตัวเฉียงหน่อย
ยาก
หั่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะนอกจากแก้วสร้อยแล้วมีปลาไหลของซิล
ครับผม
เอ็กเดี๋ยวจะเอ็กเดี๋ยวจะเอ็ก
เอ้าไม่ให้ปลาซิวเหรอ
กำลังเพลินเลย
ไอ้เหี้ยต้องให้เขาอีกแล้ว
พี่แกงเป็นไงบ้าง
ตำอ่ะสบายอยู่แล้ว
ปกติก็ตำงี้อยู่แล้วครับ
นานกว่าจะเสร็จบอกไว้เลย
พี่ป๊อกเขาจบเกษตรมา วิศวะอะไรพี่
เครื่องแกง
ครับเพราะว่าถ่านมันร้อนยาก
พี่ชูจิ้มให้ดูร้อนยัง
นะครับ
ซ้อมไงซ้อม เดี๋ยวยังไงก็ต้องตกนรกอยู่แล้ว
เอาเอาเลยนะ พุทธังไว้ที่นิ่ง
พุทธังเมทนิ่ง
สังฆังไว้ที่นิ่ง
สังฆังไว้เทนิ่ง
ธัมมังไว้ที่นิ่ง
ธรรมังไว้เทนิ่งนี่ไงเฮียธรรมังตรงนี้แหละ
ยังไม่ครบยังไม่ครบไม่ครบเกาะกำลังยังไม่ขึ้น
เอาเมื่อกี้ท่องสลับกันต้องทำมังก่อน
ธรรมังไว้เทนิ่ง
พุทธังไว้ที่นิ่ง
พุทธังไว้เทนิ่ง
ธัมมังไว้ที่นิ่ง
ธรรมังไว้เทนิ่ง
สังนั่นสังฆังไว้ที่นิ่ง
สังฆังไว้เทนิ่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยครีมต้องเข้าแล้วล่ะ
เคยเจอเจอเลขหนึ่งอ่ะผมเจอเลขสองเก้าอ่ะทั้งวันเลย ตั้งแต่กรุงเทพยันบุรีรัมย์เห็นป้ายก็ยี่สิบสอง
คนลุกเหมือนกัน
พริก ผมเจอ